คุณผู้ชมครับหลังจากตำรวจได้ไปจับกลุ่มตัวนายนิวซึ่งเป็นผู้ต้องหาเว็บพนันเครือข่ายของสารวัตรซัวได้แล้วก็นำไปฝากขังไว้ในห้องขังของสภ.คลองลึกแต่หลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงครับปรากฏว่าผู้ต้องขังคนนั้นก็ปรากฏว่าผูกคอตายนะครับไม่กี่ชั่วโมงแต่ทาง ดี เอส ไอ เนี่ยก็ยืนยันว่าจะไม่มีผลกระทบกับเรื่องของคดีที่มีการดำเนินอยู่ในช่วงนี้นะครับ ผู้ต้องขังที่ไปจับเนี่ยนะครับผู้ต้องหาเนี่ยชื่อว่านายภาคภูมิหรือว่านิวแสงนินอายุสามสิบหกปีเป็นคนกรุงเทพตามหมายจับศาลอาญาคดีที่ หนึ่งสามหกห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาในเครือข่ายของสารวัตรซัวซึ่ง ดี เอส ไอ ต้องการตัวในข้อหากระทำความผิดฐานร่วมกันจัดให้มีการเล่นการพนันเอาทรัพย์สินกันทางอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าพนันออนไลน์โดยไม่ได้รับอนุญาตและร่วมกันฟอกเงินหลังจากที่จับกุมตัวในภาคภูมิหรือในนิวมาได้จึงนำตัวผู้ต้องหาไปทำบันทึกการจับกุมและขังไว้ที่สภ.คลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วเพื่อนำส่งเข้าสอบสวนต่อที่กรุงเทพต่อไป นายภาคภูมินี่เป็นผู้ต้องหาคดีฟอกเงินนะครับเครือข่ายเว็บไซต์พนัน ยี่สิบแปด เว็บไซต์แล้วก็ยังมีคดียาเสพติดด้วย หลังจากที่มีหมายจับออกมาก็ได้รับการประสานจากสภ.คลองลึก ว่าจะส่งตัวผู้ต้องหาเข้ามาที่ ดี เอส ไอ แต่ปรากฏว่ายังไม่ทันส่งมานายนิวหรือว่าภาคภูมิตัดสินใจฆ่าตัวตายในห้องขังด้วยการผูกคอ โดยได้ใช้ผ้าห่มในการผูกนะครับกับลูกกรงภายในห้องขังจนเสียชีวิตเบื้องต้นศพก็ถูกนำไปชันสูตรเป็นที่เรียบร้อยขณะที่พนักงานสอบสวนของสภ.คลองลึกได้สอบปากคำญาติของภาคภูมิก็ทราบว่าผ้าห่มเนี่ยเอามาจากไหนก็เป็นญาตินั่นแหละที่เอามาให้นายภาคภูมิหลังจากที่ถูกจับขณะที่สิบเวรผู้ควบคุมก็ยืนยันว่าตอนเกิดเหตุนั้นผู้เสียชีวิตอยู่ในห้องควบคุมแค่คนเดียวรวมถึงยังมีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกไว้เป็นหลักฐานอีกด้วยว่าเป็นการฆ่าตัวตายจริงๆส่วนศพก็ส่งไปชันสูตรที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนี่ก็ยังเป็นเรื่องที่ดีที่มีกล้องวงจรปิดนะครับ